เปลี่ยนฮวงจุ้ย เปลี่ยนชีวิต กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ 22-28 กุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีกันย์มีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพุธยังคงครองสัมพันธ์อยู่กับดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะครับ โคจรอยู่ในตำแหน่งตรีโกณถึงลัคนาราศีกันย์ ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งขยับย้ายในช่วงสัปดาห์หน้านี้ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นั่นก็คือดาวอังคารนะครับ โคจรไปสัมพันธ์กับดาวราหู ก็ตรีโกณถึงชาวลัคนาราศีกันย์เช่นกันนะครับ อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันย์แบบนี้ว่าในสัปดาห์หน้านี้นะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสเป็น 4 วันที่ดี เป็น 4 วันคุณภาพ เป็น 4 วันที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีความสุข happy กับสิ่งรอบๆตัว คุณเองนะครับ ติดต่อประสานงานใดๆก็แล้วแต่ใน 4 วันตรงนี้นำพามาซึ่งความสำเร็จ คุณเองก็มีความรู้สึก happy กับมัน ก็มันจะไม่ happy ได้ยังไงล่ะนะครับ ในเมื่อการเงินการทองนั้นมันก็จะมีไหลมาเทมาเข้ามานะครับ แต่พอมาต่อถึงช่วงวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์นั้นเป็น 3 วันที่ bad luck คือไม่ happy เลย ตรงกันข้ามกับ 4 วันแรกของสัปดาห์เลย ฉะนั้นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็น 3 วันที่คุณนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกาย ความขัดแย้งกับคนรอบตัว รวมไปถึงระมัดระวังในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะครับ อย่าไปเสียรู้ใครคร่าวๆนะ แล้วก็เป็น 4 วันที่ตัวคุณเองนั้นจะต้องใช้ความอดทนนะครับ อดทนในเรื่องของสิ่งรอบๆตัวหลายๆอย่าง ดูเหมือนการงานก็จะมีความขัดแย้ง ความเห็นไม่ค่อยลงรอยกันกับ partner กับหุ้นส่วน หรือแม้แต่บางทีก็อาจจะชวนทะเลาะกันกับลูกค้าเองก็เป็นไปได้นะครับ หรืออีกนัยหนึ่งนะครับ หมายถึงองค์กรหรือแผนกที่คุณทำอยู่นั้น มันมีแต่ความสับสนวุ่นวาย มีแต่ความไม่สบายใจ มีแต่ปัญหาจุกจิกที่ทำให้คุณนั้นต้องแก้ไขปัญหาอยู่เสมอ บางอย่างแก้ได้ก็แก้ บางอย่างแก้ไม่ได้ ชาวกันก็ปล่อยแม่งไว้อย่างนั้นแหละนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมาก เพราะว่า จังหวะมันเดินมาแบบเนี้ย บางอย่างเนี่ยพอเรายิ่งแก้ไปแล้วเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นด้วย นี่คนอื่นมันไม่ได้คิดเหมือนคุณน่ะ บางทีมันก็ทำให้เราเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีนะครับ ก็ให้มันผ่านช่วงจังหวะตรงนี้ไปนะครับ ในช่วงวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ 3 วันที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว อย่างไรก็ดีครับในเรื่องของความรักนั้น ดาวความรักยังคงโคจรนะครับสัมพันธ์อยู่กับดาวเจ้าตัว อาจจะมีการแอบคบแอบคุยหรือว่าเริ่มค่อยๆคบคุยกันแบบไม่ค่อยเปิดเผย ชาวกันมีโอกาสจะเจอกับความรักแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ยังโสดหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มคุย ส่วนคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้ว ช่วงนี้เหมือนกับบางทีมันเบื่อเบื่อเอื่อมเอื่อมยังไงก็บอกไม่ถูกเอื่อมเอื่อมเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง คุยกันแล้วมันไม่ค่อยมีเรื่องให้ happy เท่าไหร่ต่างฝ่ายต่างทิฏฐิต่างฝ่ายต่างคิดหรือมองกันไปคนละเรื่อง ก็พยายามจูนเข้าหากันนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนความรักนั้นโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวเสาร์มันก็ทำให้อืดอืดอืดกระทืดไม่ค่อย happy อยู่เหมือนกัน หรือต่างฝ่ายต่างเอาความคิดเอา ไอไปใส่ใจกับเรื่องอื่นๆน่ะแทนที่จะใส่ใจคนรอบตัวก็ไปใส่ใจกับคนอื่นๆ เรื่องอื่นๆทำให้มันต่างฝ่ายต่างอ้าวมึงไปใส่ใจเรื่องอื่นกูก็ไปใส่ใจเรื่องอื่นบ้างทำให้คุยกันไม่ค่อยประสานหรือ happy เท่าที่ควรนั่นเองยังไงก็ตามชาวลัคนาราศีกันย์นะโชคดีกับดวงรายสัปดาห์ 22-28 กุมภาพันธ์ 2564 โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล